ทำไมอ่ะหนีโควิดเหรอ <laughs> ปิ๊กมาหนีโควิดเหรอ ตะกร้าใส่ผ้าพ่อนะนะเฮ้ย อยู่ๆก็เข้าไปนั่ง ทำไมอ่ะ หนีโควิดเหรออุ้ยน่ารักจังเลยหนูเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นนะลูกหืเห็นแต่ลูกกระตา เอ้ย ตายแหละเข้าไปนั่งในตะกร้าพ่อตะกร้าใส่เสื้อผ้าพ่อนะ จ๊ะเอ๋ ทำไมอะลูก ไม่กลัวโควิดเหรอ หืเข้าไปนั่งแอบอยู่ในนั้นนะ จ๊ะเอ๋ ทุกทีขี้กลัวไม่ใช่เหรอ หืขี้กลัวไม่ใช่เหรอ ทำไมเข้าไปนั่งในนั้นน่ะ ไม่เห็นแต่ลูกกระตา จ๊ะเอ๋ กินหนมไหม กินป่ะ กินไหม ตะกร้าพอดีตัวเลยเนี่ย หืพอดีตัวเลย เอาหนมไหมเดี๋ยวให้กินหนมในตะกร้าเลย เอาไหม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันหยดใส่ตะกร้าผ้า เนาะ เผลอๆนอนในนั้นเลยเหรอ กลางคืนหนูแอบเข้าไปนอนบ้างหรือเปล่า แอบเข้าไปนอนในตะกร้านี้หรือเปล่า หื จะเอ๋ เหมือนน้ำหวานเลย น้ำหวานก็ชอบเข้าตะกร้าชอบเข้ากะละมัง กะละมังเล็กๆชอบเข้าไปขดนอนอยู่ในนั้นนะตะกร้าก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน ตาสีดำเลย เข้าตะกร้าแล้วตาเป็นสีดำเลยเนี่ย เข้าตะกร้าเป็นตาเป็นสีดำเลย ใครอยู่ในนี้ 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 จ๊ะเอ๋เสียวเหมือนกันนะเสียวเล็บเธอ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ลูกตา ตาเป็นสีดำเลยเป็นลูกแมวเลยเนี่ย จ๊ะเอ๋ เข้าไปอยู่ในตะกร้าเลย เด็กน้อย กลัวอะไรลูก เข้าไปแอบในตะกร้าเนี่ย จะนอนในนั้นเหรอ แล้วมันจะนอนได้เลยตะกร้าเล็กๆนะ ตะกร้าเล็กๆมันจะนอนได้เหรอนั่นนะตายแล้ว เข้าไปขดอยู่ในนี้เลยเหรอเนี่ย เข้าไปขดอยู่ในนี้เลยเหรอ ตายแล้ว มาอีกละมาอีกละเดินจนถึงหน้าประตูบ้านเลยจะเข้าบ้านเหรอ หืจะเข้าบ้านเหรอเนี่ย ฮะ เดินตอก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 จะเข้าบ้านเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ อุ๊ย กบปี ตายแล้วกบปี เห็นนกเขาหนูอยู่ในบ้านนะลูก ไม่ได้หนูออกมาไม่ได้เอาถอยถอยถอยเลยถอย ถอยเลยออกมาไม่ได้ เห็นนกเขา กระโจนมุ้งลวดเลยค่ะไม่ว่ามุ้งลวด พอกับน้ำหวานเลยเมื่อวานน้ำหวานก็กัด กัดนกเขาแล้วขนกระจุยเต็มปากเลย ทำไมใจร้ายจังลูก เขาก็เป็นสัตว์เหมือนเรา ไปละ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 